ครับจากนัดนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาใหม่นะครับตำบลหนองยะไซอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ผมพามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านของเรานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเติมสต็อกนะครับ เริ่มจะมีรถเข้ามาจอดได้เต็มหน้าร้านนะครับ พอดีผมเคลียร์หน้าร้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาหินคลุกลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการอุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะมีครบจบนะครับ ในด้านของอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรที่พ่วงกับรถแทรกเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกอ้อยทำรุ่นต่างๆนะครับ ผมจะจัดเข้ามาให้ครบเลยนะครับ วันนี้นะครับมีรถราคาเริ่มต้นเพียง 99,000 บาทเท่านั้น ร้านของเรานะครับขายเฉพาะเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ท่านใดที่ไปมาไม่ถูกนะครับสำหรับร้านใหม่เรานะครับ ก็จะอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอก่อนถึงหน้าร้านเดิมเราประมาณ 7 กิโลเมตรนะครับ อยู่เส้นหลักเลยนะครับ เส้นถ้ามาจากอุดรจากศรีธาตุนะครับ ก็เข้าเขตอำเภอวังสามหมอเนี่ยก็จะผ่านหน้าร้านเราอยู่ขวามือก่อน location ก็ประมาณนี้ครับ หน้าร้านเราก็ประมาณ 70% แล้วนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องอัดฟางครับ วันนี้ผมขอ เติมที่เครื่องอัดฟางก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ ค่าย KMT นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องสภาพสวยมากครับลูกค้า สภาพสวยสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปีเดียวผมบอกเลยว่าอัดได้คืนทุนแน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ราคาของเครื่องนี้นะครับ อยู่แค่ 190,000 บาทเท่านั้น 190,000 บาท KMT นะครับ ตัวนี้เครื่องนี้ก็จะมากับพวกรถยันม่านะครับขายอยู่ในศูนย์ยันม่านะครับ เครื่องสวยๆครับใช้งานไม่ถึง 2 ปีนะครับ ใครสนใจราคา 190,000 บาทนะครับ มาดูทางด้านรถกันบ้างนะครับ รถ L4708 SP ครับ ตัวนี้ขายตามสภาพผมติดตัวยกนะครับ ไว้ยกของยกมันนะครับ ถ้าใครมาซื้อก็ขายครับสำหรับคันนี้นะครับ เอาราคามีใบดัน มีชุดยกแล้วก็จะมีหางพวนนะครับ ผมขายที่ราคา 375,000 บาทนะครับ 375,000 บาท รถสวยสีเดิมครับ เป็นรถไล่นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับนะ คันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้น เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2557มาคันที่ 2 ครับ คันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ KRT 140 PTO ครับ คันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ เช็คสตาร์ทแบตได้ปกตินะครับยางก็ยางหลังพอใช้ครับ ยางหลัง 70% ยางหน้าใหม่นะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นด้านหน้าหาง รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับงานดันงานสวนนะครับ งานไว้ไปตัดหญ้าครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 99,000 ครับ คันนี้ราคา 99,000 บาทนะครับ สตาร์ทแบตสตาร์ทกุญแจได้ปกตินะครับ มาคันที่ 3 ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่านางฟ้านะครับ เพิ่งเข้ามาได้ 2-3 วันนะครับ คันนี้เป็นรุ่น L3608 SP นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าหาง ตัวนี้ต้องบอกเลยครับ สีเดิมนะครับ รถมาเนี่ยผมยังไม่ทันได้เอาเข้าไปล้างนะครับยังสภาพเดิมๆพื้นยางเท้าเหยียบอยู่ครบนะครับนี่ครับแน่นๆนะครับใช้งาน 2,229 ชั่วโมงไม่แท้นะครับชั่วโมงไม่ขาดเจ้าของผมบอกเลยว่าดูแลรักษารถดีมากนะครับจอดร่มตลอดนะครับถ้ารถไม่ได้จอดร่มเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นเหมือน47ครับสีมันก็จะซีดๆด่างๆหน่อยตัวนี้สียังแบบ ยังเงาอยู่เลยนะครับสียังเงาอยู่เลยนะครับ ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับคันนี้ราคา 340,000 บาทนะครับ ราคาเจ็บหน่อยครับแต่ว่าสภาพสวยกริบนะครับจบแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับใช้สวยๆครับได้2ชิ้นนะคันนี้นะครับทุกคันขายเป็นเงินสดนะครับผมเน้นย้ำก่อนเลยขายเป็นเงินสดคันนี้36แรงม้าเกียร์ shuttle นะครับเป็น L3608 SP รถจดทะเบียนปี58นะครับถัดมาครับคันที่4นะครับ คันนี้จะเป็นรถตักนะครับเป็นรถตัก มี ถังถ่วงนะครับพร้อมกับชุดตักถังถ่วงอยู่กับ L47 ถังถ่วงอยู่กับ L47 SP นะครับ ตัวนี้ใช้งาน มีกุญแจด้วย 3,332 ชั่วโมงการทำงานครับ ยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่รถใช้งานนะครับได้ปกติรถถือว่าสีสวยรถแห้งดีเลยนะครับพร้อมกับชุดตัก LA 508นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับมีชุดตักแล้วก็ถังถ่วงนะครับโรตารี่มาให้นะครับอันนี้คือผมเอาโรตารี่มาถ่วงไว้นะครับ ถัดมานะครับคันนี้เป็น L4018 DT นะครับ40แรงม้าครับรถจดทะเบียนปี62ตัวนี้ผมจัดยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับก็เอาไปดันหินคุกมานะครับทดสอบเรียบร้อยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้อุปกรณ์2ชิ้นเหมือนกันนะครับรถใช้งาน คันนี้เดี๋ยวไปดูชั่วโมงการทำงานหน่อยนะครับว่า ทำงานไปเท่าไหร่แล้วเอ่ย 1,911 ชั่วโมงการทำงานนะครับรถมีการเก็บสีให้บ้างนะครับเก็บสีห้องโดยสารนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็สีคันล่างครับสีเครื่องห้องคลัตช์นี่ยังสีเดิมนะครับนี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบ คันนี้ 360,000 บาทนะครับ 360,000 บาทรถปี 62นะครับเล่มชุดโอนครบนะครับตรงนี้ขาวๆนี่เป็น น้ำยาขัดสีนะครับพอดีไม่ได้เอาผ้าเช็ดออก ถัดมาครับ คันนี้เป็น MU 4902นะครับ จัดโป้นะครับตามสภาพนี้นะครับยางหน้าใหม่1คู่ลูกหมากซ้ายขวาเช็คให้แล้วนะครับล่าสุดเปลี่ยนไดสตาร์ทให้ใหม่ด้วยนะครับมีหุ้มเบาะมีเปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับราคา ใช้งาน คันนี้มีกุญแจไหมเอ่ย 3,017 ชั่วโมงการทำงานครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 459,000 บาทนะครับ 459,000 บาทจัดโปรนะครับตัวนี้จากราคา 480,000 นะครับ 459,000 บาท ถัดมานะครับ ตัวนี้ รุ่นขายดีนะครับ คูโบต้า L5018 DT นะครับ สภาพยาง 75% นะครับ โดยรวม รถมีการเก็บสีคันล่างนะครับ สีตัวเครื่องยนต์นะครับ สีตัวรถนะครับ สีฝากระโปรงชุดเดิม ตัวนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ราคาเปิดไม่แรงครับ 445,000 นะครับ คันนี้ 445,000 ส่งฟรี 300 กม.ครับ รถใช้งานตัวนี้ 1,900 ชั่วโมงนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ รถสีสันสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้ L50 ไว้ใช้งานตัวนี้รถปี 60 นะครับ ถัดมาพี่ใหญ่บ้างนะครับ เราเอาพี่ใหญ่มาจอดแล้วนะครับ M70 อยู่ร้านในนะครับผมรีวิวสาขานอกแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปรีวิวสาขาในมาด้วยนะครับ คันนี้นะครับ MU 5702 ปี 62 ยางหน้าใหม่ หุ้มเบาะใหม่ แผ่นหลังคาใหม่นะครับ ขายตามสภาพนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ 569,000 บาทนะครับ คันนี้มีเปลี่ยนไดสตาร์ทให้ใหม่เหมือนกันนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ รถจดปี 2562 นะครับ ราคานี้ไม่รวมเปลี่ยนแผ่นไม่รวมเปลี่ยนใบผานนะครับ ใบผานมีแตกนะครับ ชุดท้ายสีเดิมนะครับ ชั่วโมงการทำงานคันนี้ติดกุญแจด้วย 1,803 ชั่วโมงการทำงาน 1,803 ชั่วโมงการทำงานนะครับ สีเดิมสภาพแห้งนะครับ ราคาก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถกับเราไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถาม หรือเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาใหม่ เส้นถนนศรีธาตุวังสามหมอก่อนถึงตัวอำเภอวังสามหมอ 7 กิโลเมตรนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้จะเป็นรถเกี่ยวนะครับ ยันมา AW82GV นะครับ รถเกี่ยวยันมานะครับ 82 แรงม้าครับ ถังอุ้มก็ประมาณรับน้ำหนักได้ประมาณ 1 ตันนะครับ ถังอุ้มก็น้ำหนักได้ประมาณ 1 ตัน แท็กสวยทั้งสองข้างครับ รถถือว่าสีสวย สภาพพร้อมใช้นะครับ ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะครับ 350,000 นะครับ 350,000 บาทนะครับ 350,000 บาท เล่มชุดโอนพร้อมเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถไว้ใช้นะครับ คันนี้ต่อรองได้อีกนะครับ สนใจจริงๆต่อรองลดราคาลงให้นะครับ ต่อรองได้อีกนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับรถเกี่ยวยันมาเดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ต่อพ่วงตอนนี้ จะมีอะไรบ้างนะครับ ที่เข้ามาก็เร็วๆนี้ก็จะมีเครื่องปลูกอ้อยมี ดิปเปอร์นะครับทำรุ่นนะครับมาครบหางขุดมันนะครับ ของค่ายนาซาหางยกล่องปอเสรี หางขุดมันช่างเหน่งนะครับ หรือว่าจะเป็นโรตารี่ครับ มารับที่นี่ก็จะได้ส่วนลดเยอะหน่อยนะครับ มาสาขาใหม่นะครับอยากให้ FC มาเยี่ยมชมมาดูร้านนะครับ แวะมาจิบน้ำเย็นกันได้นะครับ ก็เอาน้ำเย็นมาแช่ไว้รอลูกค้าแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ใครสนใจแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาดูรถไถมือสองกับเราได้นะครับ ร้านเปิดทำการทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 0633130447 นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าร้านใหม่ของเรานะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ หางตัดหญ้านะครับ ครบจบนะครับ ในอุปกรณ์ด้านการเกษตร หรือว่าจะเป็นรถไถนะครับ ตรงนี้ก็จะจัดแน่นอัดให้เต็มเลยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับ